แกเจอพายุหิมะน่ากลัวมาก แล้วฉันอยู่คนเดียว
คือเราหาทางกลับไปไม่ได้เพราะมันขาวไปหมดแล้วเรามองไม่เห็นอะไรเลยอะ
มองไม่เห็นแต่ห้ามหลงเพราะถ้าออกนอกเส้นทางจะไม่มีใครหาเราเจอ
ถ้าตุยเย่ที่เนี่ยไม่มีรากมะม่วงให้เฝ้านะสงสัยจะเป็นรากต้นมะกอกโดดเดี่ยวไปเลย
โชคดีมากที่เมื่อ3วันก่อนตั้งใจเรียนก็ไม่เชิงตั้งใจหรอกแต่เผอิญเถียงครูอยู่ในใจว่าใครมันจะไปเจอว่าพายุหิมะไม่ต้องซ้อนหรอกก็เลยบังเอิญจำได้ เวลาหมอกลงจะมองไม่เห็นทางเลยเว้ยให้เราสังเกตสีที่แต้มอยู่ที่ปลายเสาที่อยู่ด้านซ้ายของเราอ่ะปลายเสาเขาจะแต้มสีสั้นๆส่วนด้านขวาของเราเขาจะแต้มสียาวกว่า
เราจะต้องให้สั้นอยู่ซ้ายยาวอยู่ขวาของเราเสมอ
แล้วฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่าครูถามฉันว่าเธอไม่ได้เป็นโรคงงพื้นกับอากาศใช่ไหมฉันตอบครูไปว่าใครมันจะไปงงพื้นกับอากาศวะไม่เป็นค่ะครู
ตอนนี้เป็นแล้วแก
คือพอมันขาวไปหมดมันเหมือนลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอวกาศ พอมันไม่ใช่พื้นราบมันงงมันหาพื้นไม่เจอ
สับสนพื้นเป็นท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นพื้น
ทำให้ทรงตัวยากมากๆเลยอะแล้วฉันก็เจอผู้ชายฝรั่งคนหนึ่งสูงใหญ่เลยตอนแรกดีใจมากฉันต้องมีสติมากๆเลยเพราะไปๆมาๆฉันรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเขาแกล้งหลงทางอะแก